รายการนี้มีคำหยาบคาย และเป็นภาษาที่ใช้กับกลุ่มเพื่อนเท่านั้น วัยรุ่นยุคใหม่ใครทนไม่ไหว ปิดไปก่อนเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ครับ วันนี้อยู่ในเกม Pummel Party นะครับเป็นเกมแนวสนุกสนุกนะครับส่วนเรื่องเกมเนี่ยก็จะเป็นสุ่มด่านนะครับเป็นเกมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับให้ไปแกล้งเพื่อนแล้วก็เอาชนะกับเพื่อนให้ได้นะครับ ก็วันนี้อยู่กับบูมและพีนะครับไปพร้อมมันยัง
เย็ด พร้อมแล้ว
พร้อม
พร้อมแล้วไปเลยดีกว่า เอาล่ะ ด่านแรก เอ
<laughs> ด่านยิงกัน่เลยเหรอ
อด่านยิงกัน <laughs> โอ้โหเปิดมายิงกันเลยเหรอ
<laughs>
ก็คือด่านนี้ต้องเก็บปืนแล้วเก็บกระสุนแล้วก็ไปยิงกันเว้ยโอเคป่ะ พร้อมยัง
อือฮึอือฮึ
พร้อมละ
หวัดดีทุกคนอุ้ยกูเป็นตัวสีแดงกันเลย
ปืนเต็มเลย
สามสองหนึ่งไป ดึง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  เออ
อ่ะอะไรวะ น่าจะตายเลยเออ
เฮ้ย
มาละไอ้เหี้ยนี่ กูเหยียบปืนมึงตายสองรอบเลย
เจ้าบูมอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเจมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็กูเห็นมึงไอ้ยตกใจหมด
เจอหน้ามาเข้าไปที่มาเขามาหน้ามาไง
เฮ้ยมันยิงได้มันยิงได้นัดเดียวดีกว่า
เอ้ยยิงนี่แค่นัดเดียว มึงไม่แม่นขนาดนั้นหรอก
ขึ้นมาหาพ่อ
ไอ้เหี้ยมา
ขึ้นมาหาพ่อ
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้กูยังฆ่าใครไม่ได้เลย
ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงมึงนะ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 มึงเอานะ
ทำไมเอาทำไมครับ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 ทำไมยิงไม่โดนนะครับ
ไอ้ ไอ้มึงมาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย แหละตายไปได้บูม กลัวสิงมันปืนวะ
นี่ไอ้โง่เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ขอร้องขอร้องไอ้
เฮ้ย
ตีตุยพีแม่งเลย
นี่
โอ้โหกูฆ่าได้ตัวเดียวอุบาทสัตว์อ่ะ
ขอดูสกอร์หน่อยดิ
มีคนกากเลยเมื่อกี้
กูยิงไงไม่โดนเลย
อะไรวะเนี่ย
ละเกม โอ
ชาร์กี้สวิมมันบอกว่าเอ่อผู้เล่นหนึ่งคนจะเป็นปลาฉลาม
้ อือฮึ
ที่เหลือจะเป็นเหยื่อก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่าลองเล่นไปก่อนอ่าลองเล่นไปก่อน
ขอเป็นแล้วกัน กูอยากแดก
อัน
ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ Q นะถ้าใครเป็นฉลามกด Q นะฮะเป็นการตีโอเค
โอเคแอคแท็ก
อะไรวะเนี่ย
อาจจะเป็นกูก็ได้นะ
อ้าวกูเหรอกูเหรอ
โอ้
เป็นเจมกับบูมอะ
เฮ้ยไอพี่ไม่ฉลาม
ไอ้ยบีเป็นฉลามมันอยู่ไหนวะ
ตาย
โอ้ยไฮว่ะ
มันบอกให้ซ่อน อ๋อ
อ๋อ
มันจะมีตัว
มึงอยู่ไหนวะ
อ้าวมันจะมีตัวเป็นสีเดียวกันมา
โคตรเหี้ยอะไรนะ
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะบอลนี่สุดยอดเลยเว้ย
อย่ามีโง่เอ้ย
มึงอยู่ไหนกันนะ
อยู่คนละที่เลยกันที่มึงกินเนี่ย
เฮ้ย บ้านะด่านอะไรกันวะนี่เดินโง่ๆ
เออกูเดินเป็น เอ ไอ เลย กูเดินเป็น เอ ไอ เลยไอ้พี่หาไม่เจอหรอกไอ้บูมอยู่บนบูมบนขวาสุดเว้ย ตื่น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 
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
กูยังกูยังไม่รู้เลยตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
ตื่น กูก็ยังไม่รู้แล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ย เออตื่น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 อุ้ยรอดรอดเกือบตาย
ตัวนี้แน่ๆตัวนี้แน่ๆเดินเหี้ยๆอย่างงี้
ดื้อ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  ตื่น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 
เหี้ยดิเออเอา ไปหน่อยดิไปหน่อยดิ
กูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละไอ้บูมอยู่ขวาสุดไอ้บูมอยู่ขวาสุดไอ้บูมอยู่ขวาสุดสีม่วงๆอยู่ตรงข้างบนข้างบนไอ้พีอยู่ข้างบนตรงกลางมันกำลังจะขึ้นหอแล้วมันกำลังจะขึ้นหอแล้วสีตัวสีม่วงตัวสีม่วง
เอ็ดกูละ
อยู่ข้างๆเกาะอยู่ข้างๆเกาะซ้ายมือซ้ายมือ
ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไปแถวนั้นแหละกูก็ไม่รู้
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้คนเหี้ยอะไรสัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วกูให้กูไปหาพ่อ
มึงต้องสังเกตด้วยว่าไอ้ใครอ่ะเป็นคนเก็บไอ้วิทยุเว้ยไอ้ไอ้ด่านนี้โหดอยู่
ไอ้เหี้ย
ด่านนี้ต้องจำต้องจำเว้ยต้องจำคำศัพท์เว้ย
คำสาปด่านคำสาปไอ้เหี้ย
<laughs> กูตกกูตัวไหนวะเนี่ย นูเดิล
นูดเดิลเหรอ
ไหนเอ็นวะ
โอ้อยู่ไหนวะ
เอ็น
ไอ้เหี้ยนี่
เอ่อ D L E กูได้แล้วหนึ่ง
ไอ้เชี่ยจูปิเตอร์
จู ต่อยหมดอะกูต่อยหมด
ไอ้เหี้ยต่อยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ต่อยทุกคน <laughs> ต่อยทุกคนละเอ้ย
ยัดแม่ยัดแม่ยัดแม่
กูต่อยทุกคนเฮ้ย จู จี ไอ
ไอ้เชี่ยนี
ไหนตัวทีวะ
่
ต่อย ที ต่อยต่อยอีเจ็ดเจ็ด
ต่อยแม่ง
อาอยู่ไหนวะอา
อ่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออใครต่อยกูเนี่ย P I C
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
ไหน K วะ K อยู่ไหนวะ
ต่อยเค
K
L E
ไอ้เอ้ย
ไอ้เจ้ย
ไอ้
B A
ไอ้เหี้ย
L อยู่นี่เสร็จกูไอ้โก้
ไอ้เหี้ย
M M M M
เอ็ม
เอ
ตัน
อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัน ไอ เอล
เออ
เค
เอ้ย
โอ้โห นี่กูช้า
M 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 A จะต่อยกูทำไมเนี่ย
ไอ้ซันสตันเอสเอสอยู่
ไอ้
S
ไหนวะ
S ตี
กูของกูแล้วนะของกูไอ้
โอ้แย่วะ
โอ้อะไรวะ
เอ้ยได้สูสีตานี้สูสี โอ้ยเด็กกูบอกว่าชนะว่ะ
เอ้ย เอ้ยตอนนี้กูอ่ะกู
เอาล่ะด่านนี้นะจะเป็นการปากดลงที่พื้นดินที่เราเหยียบอยู่เว้ยโดยที่ถ้ากดมันระเบิดเนี่ยพื้นดินก็จะหายไปเรื่อยๆ พร้อมยัง
อือฮึ
อ๋อ
อ่า
โอเค
กดลงมาแล้ว
เฮ้ย
แย
<laughs> มึงมาอ่ยู่นั่นแหละมึงมาอยู่กันสองคนนั่นแหละฮึบ
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โอ้กูรอดด้วยกูกูเก่งเป็นบ้าเลย
ยืนกูยืนนิ่งกูยืนนิ่ง
<laughs>
กูกูรักแผ่นดินเกิดกูกูไม่รู้เรื่องกูไม่รู้เรื่องกูไปอย่างเดียวเชี่ยอะไรมาตกตรงนี้อ้า
กูชนะเจ๋ง
นี่อะไรวะเนี่ย
นี่ไง
โอ้นี่กูชนะละ
โอ้
เมดอะ
เอาละกูจะเป็นจอมเวทแมกมาเพราะฉะนั้นไอ้เชี่ยผีตายก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ นี่ นี่ยิงหน้ามึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ยิงหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
มึงอะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยด่าค่อยๆหายด่าค่อยๆหายเจ๋ง
เฮ้ยดันดันดัน ดันดัน เฮ้ยลงไปยามุมนี่ลงไปยามุม
อีลูกมึงอะลูกมึงไอสัตว์ลูกมึงอะ
ลุงมึงอะไอ้โง่ลุงมึงอะลุงมึงอะลุงมึงอะ
ดันดัน โอ้มันเริ่มแล้วเฮ้
ลูกมึงอะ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 ลูกมึงแหละลูกมึงแหละ
ย เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
กูยอมเล่นเกมแนวนี้ที่สุด
นี่ด่าอะไรอ่ะ ด่ารถถังเหรอ
What the fuck
เล่นยังไงวะ
โอ้โหแล้วกูอยู่ตรงกลางเลยยันแม่สวย
คือทำยังไงอ่ะอ๋ออ๋อกูรู้ละ
ยิงให้มันหมดแล้วให้ตกให้ตก
เอา มันก็ลงมาเลย
โอ้กูบินได้กูบินได้กูบินได้
งั้นมันก็ตกมาเลย เอาเยี่ยบูก่อนดีกว่า กูคิดว่าเราควรเอาบูก่อนนะพี่นะ
ใครสน ไอ้เหี้ยดิ
เอออะไรมันก็ลงไปก่อนเลยมึงก็ลงไปก่อนเลย
มึงอะลงไปก่อนเลย
มึง
มึงอะ
มึงอะลง
อะไรมึงอะไร
ลงไปก่อนเลยพวกมึงอะพวกมึงอะพวกมึงอะลงไป
มึงอะลงไปก่อนเลยพวกมึง
มึงก็
ก่อนเลยพวก
อะพวกมึงอะลง
มึง
พวก
ไปก่อนเลย
ก็ลงไปมึงก็ลงไปก่อนเลย
มึงอะลงไปก่อนแล้วครับ
อ่าอ่า
เอออ้าวกูชนะ
อ้าวเยี่ยม
เหี้ย
ที่สองที่สอง
เออลงไปก่อนเลย
ขออนุญาต
อันนี้อะไรอ่ะกติกาคือการที่เราจะต้องชนคนให้ตกเหวโอเค
น่ากลัวจังวะ
เย่ละมาดูที่มากันเลยเขี้ยวมาหวันไส้เขี้ยวมาเลย
อื ม
ฮ่า
เฮ้ย
อืม
นี่นะ เยี่ยมดีมึง จังหวะนี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตี
เฮ้ยกู
ตี
ไอ้เหี้ยแล้วแตกต่างอ๋อ
เอ้ยได้อยู่
โอ้ยมีมีมีแก้มือ มีมีสามยกมีสามยก
โอเค
อืม
นี่
แล้วไงวะ มาด้วยความเร็วสูงมาด้วยความเร็วสูง
คำดาวหน่อยๆครับผม
แย่กูแย่ละ
กูไม่ชนกับมึงหรอก
อืม ตี
แรงต่อยอด นี่
ไอ้บูมบูมบูมมึงต้องชนะบูม
อืมอืม อืมอืม
ไม่งั้นเจมส์จะที่หนึ่งเว้ยมึงต้องชนะมึงชนะ
อืมอืมอืม
ยังไงวะเอายังไงวะผมว่าไอ้เหี้ยผมว่า
อืมอืมอืม
ไอ้กูว่ากูได้เปรียบกูได้
เฮ้ย
กูว่ากูได้เปรียบกูว่ากู
แม่ ขนาดนั้นเลย ไม่สนุกเลย
พอแพ้มันก็บอกไม่เห็นสนุก อะไรของมึงวะเฮ้ย
แม่งเอ้ย
เฮ้ยดูโหดจังวะ
ด่านเหี้ยอะไรเนี่ยด่านเหี้ยอะไรเนี่ย
น่าเชื่อเนี่ย เอ่อกติกาคือ
โอ้โหมึงดูดิ
หลบ สิ่งที่มันหล่นมาจากข้างบนเราสามารถอิมเมาส์ได้ด้วยนะแล้วก็
เก
spacebar jump โอเค
กินเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเหมือนแหงนมองงี้เปล่าวะ มึงพวกมึงมองมายัง
พร้อมละ
ตามต่ออ๋อนี่ไงแหงนเมาส์ดูข้างบนว่ามีอะไรเกิดขึ้นไอ้เหี้ยรถไปสไลด์
ไอ้เหี้ยหมาพ่อมึงบังกูไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรแย่เลยไอ้สัตว์
อ่ากูยังไม่ได้เริ่มเลยกูตายแล้ว
รถถังมาหาพ่อ เฮ้ยรถถังกูใช้วิธีนี้อาจจะไปถึงฝั่งฝันก็ได้นะ
ย่า
เฮ้ย
กูตามไล่บูมกูตามไล่บูม
อ๋อมันมันดูกันว่าใคร เฮ้ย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  โอ้ยกูได้ละจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละโอ้กูมา
จังหวะนี้
กูมาไกลมาก
จังหวะนี้เอ้า
กูมาไกลมากกูโคตรไกลกูโคตรไกลกูหลบไปทุกอย่าง เฮ้ยกูกูจะถึงฝั่งฝันแล้วกูจะถึงฝั่งฝันแล้วกูจะถึงฝั่งฝันแล้วพวกมึงอ่ะ
ไอ้กูแพ้บูมเหรอได้ยังไง
เย้
รถถังโขหัวกูไอ้เหี้ย
แม่งไตกูไปด้วยเลยเยอะแล้วถังก็แค่
ตามลายเหี้ยหมูแม่งเน่าไปเลย อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมันจะบอกลูกศรเราว่าให้เราขยับไปทางไหนบ้างให้เราจำ
อ๋อออดิชั่น
เย้ต้อง
แย่ละเอาละมุม
ต้องปวดสมาธิแล้วต้องปวดสมาธิ
กูก็เดินตามไม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
คือ คืออะไรวะไม่เข้าใจวะ
อ๋อช่องจำนวนช่องมันคือ
ช่องเว้ยช่องเว้ย
มันคือจำนวนช่องเว้ย
มันคือจำนวนช่องเว้ยใช่
รอ มันบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามเติมเต็ม field ของตัวเองแต่ละคนจะมี
อ๋อ
field ของตัวเองเช่นของบูมอาจจะเป็น field ต้นไม้ของเบียร์จะเป็น field น้ำแข็งอะไรประมาณนี้
อ่า ดินอย่างเงี้ย
อ่าฮะ กูเป็นอะไรวะ
เล่นง่ายๆเกมง่ายๆ
เป็นฝั่งซ้ายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
กูมึงโดนกูล้อมละไอ้โง่ แย่ละแย่ละ
จะวิ่งตามกูทำเชี่ยอะไรวะใครมันวิ่งตามกูวะ
ตามกบ ตามกบตามกบให้หมดตามกบ
เออ
อืมวิ่งกบวิ่งกบ
วิ่ง วิ่งสิวิ่งสิแกมนานแล้ว
ใครไม่กบกูแล้วกบกูหาพ่อ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้ว กูจะไม่กบไอ้บู
ไอ้เหี้ยแม่งทุกคนสวยเลยเจ๊เหี้ยพี
แล้วกูสูบแล้วกูสูบวิญญาณ นี่อะไรอะ
Hold the crown to gain a point บอกว่าให้เก็บเอ่อมงกุฎให้ได้นานที่สุด มันบอกว่ามีมีกดกดเมาส์ได้ด้วยนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้ มาต่อยกันเหรอ
สตันไง
เฮ้ย
เฮ้
เออ
ย
ไป
ไปแยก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 
โอ้ฉกมันใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่
กูสตีล
พี่พี่พี่ไปไปบนไปล่างไปบนไปล่าง
นี่ไงเอ้ยเชี่ยต่อยกูหาพ่อมึง เอ้ยเจมมันชนะแล้วบูม
เจ้ ยเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอต่อขอต่อ เอา
โยเย้ย
เอาไอ้เหี้ยเราต่อย
อืม
ชอบมึงไอ้ชอบหมาเออชอบหมาชอบหมาชอบหมารูปร่างหน้าตาอย่างนี้บอกหน่อยสิพี่ชอบ
เฮ้ยเจมเจมชนะแน่ แย่ละ
นี่
เฉย
อืมบาย
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยทำไมกระโดดลง
สติเฮ้ย
หวยอะไร
วะอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ให้
อ่ากูแพ้ละบาย
ไม่ไอ้เหี้ย
บาย
เยี่ยมได้ที่สองก็ยังดีเก็บแต้มกันไปอีก
ไอพีที่โล
นี่ทรอนวะ
ไอเดียโหดไอเดียโหดเลยไอ้เหี้ย
อันนี้โหมดทรอนเออ
อันนี้อันนี้มึงแพ้พวกมึงแพ้กูละ
ขนาดนั้นเลย
กูกูเก่งมากๆ
ระวังนะ ต้องระวังรถไฟด้วยนะมันจะมีรถไฟมาตรงกลางนะ
ให้สิบลำเลย
ลำเดียวก็พอแล้วยัดแม่
งั้นมึงไปก่อนเลยเยวี เอ้ยถ้าเราโดนแสงตัวเองมันตายปะ
ตายตายเว้ยตายตายเมื่อกี้มันตายอยู่
ไอ้เหี้ยจะงอยนิดเดียวโคตรเหี้ยเลย
โคตรกากเลย วัดดวงแล้ว
อาตาเกตโอเลคากอสกู
อ๋อแสงมันจะยืดขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะ ก็เหมือนเล่นเกมงูนี่เอง เออ
โอ้ชนะต่อไปได้ไหม
ดีแน่
แต่อย่างเราคนที่สองแล้ววะ
ไอเอายกพีก่อนหวัดไส้หวัดไส้ส่วนตัว
เล่น เล่นเก่งแค่ไหนกันเชียววะ
เฮ้ย กูมันเฟี้ยวอยู่ เฮ้ย นี่ไงอ่ะ
แย่มาก
โอเคที่สองเยี่ยม
ไม่จะเก่งเลย
เอาหมดแล้วเออ
เอาหมดแล้วเหรอ
อ่าอ่า
อ้าวอย่างนี้ก็ขอดูคนอยู่ในกรงหน่อยดิ
โอ้ย
สวัสดีพี่
วายเอ้ย
เอามันขี้ เนี่ยเอาฝรั่งมา
เอางัดปะล่ะ งัดปะล่ะ
นี่เอาเอามึงอ่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Pummel Party นะครับ วันนี้ก็
ดักเกิด
ผมไม่ได้แชมป์นะครับน่า
ดักเกิดดักเกิด
ทำไมทำไมแชมเปี้ยนมัน
ดักเกิดดักเกิด
ไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
จ้าบ๊ายบาย จ้า
bye bye จ้า
บ๊ายบายจ้า
ผมมันดุเลย
<laughs>
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทุกคอมเมนต์มากๆขอบคุณที่ชื่นชอบผลงานพวกเรานะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้รักทุกคนเช่นเดิม ขอลาไปก่อนนะครับ